โปรแกรมพิเศษเชื่อมต่อกับตัวเราเองเพื่อสร้างตัวตนใหม่ให้สมบูรณ์แบบมีทั้งหมด สี่ โปรแกรมเพื่อปรับระบบจิตอย่างแท้จริง โปรแกรมที่ หนึ่ง พูดกับตัวเองหรือ Self Talk Talk Yourself เป็นการพูดกับตัวเองคล้ายกับวิธีการพูดกับตนเองในกระจกตามที่ได้กล่าวกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ โปรแกรมที่ สอง พูดกับผู้คนหรือ Talk to others เป็นการพูดคุยกับผู้คนรอบตัวเองรอบตัวเราอาจจะเป็นคนในครอบครัวคนที่เรารักคนที่เรารู้จักหรือคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราการพูดคุยกับผู้คนทั้งหลายรอบตัวคือการปลดปล่อยตัวเราออกจากความรู้สึกที่ติดค้างปลดปล่อยตัวเราออกจากความว้าวุ่นปลดปล่อยตัวเราออกจากความรู้สึกกลัวแม้แต่ปลดปล่อยตัวเราออกจากความรู้สึกอคติด้านลบเป็นการเปลี่ยนวงจรจิตจากการพูดที่เรียกว่า talk to others โปรแกรมที่สามโปรแกรมที่สามคือการพูดพูดคุยกับจิตวิญญาณของตัวเองหรือ Talk to your soul เป็นโปรแกรมที่สำคัญมากในการสร้างสรรค์ชีวิตใหม่ของเรา การพูดคุยกับจิตวิญญาณตามโปรแกรมที่ทำให้เราเชื่อมกับตัวตนที่สูงกว่าของตัวเราไม่ใช่ตัวตนที่เป็นคนธรรมดานะ แต่เป็นตัวตนที่มีภูมิความรู้ เป็นตัวตนที่มีสติปัญญา เป็นตัวตนที่เข้าใจชีวิตในโลกนี้ และเป็นตัวตนที่เข้าใจความจริงแท้ในชีวิต ซึ่งโปรแกรมระดับนี้สามารถทำให้เราหลุดพ้นจากตัวตนเก่าอย่างสิ้นเชิงเมื่อผ่านทั้ง สาม โปรแกรมแล้ว เราจะไปเข้าสู่โปรแกรมที่ สี่ คือพูดกับจักรวาล Talk to the Universe อันนี้เป็นการฝึกฝนในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น ทั้ง สี่ โปรแกรมเนี่ยผมจัดทำขึ้นเพื่อช่วยทุกท่านออกจากโลกเก่าโดยสิ้นเชิง สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยตัวเอง และก็พบกับโลกใหม่ที่ปรารถนาได้อย่างแท้จริง ทุกวันนี้เราต้องยอมรับว่ามนุษย์เราอยู่ในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงและในความเปลี่ยนแปลง ก็คือความไม่สมปรารถนา ถ้าเราตระหนักรู้ความทุกข์หรือสิ่งที่ทำให้เราไม่สมปรารถนา ส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอยู่ และให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นผลตอบแทนมันจะย้อนกลับมาคือการเยียวยาตนเอง เมื่อเราทบทวนตัวเราเองบ่อยๆ ด้วยความเข้าใจชีวิต เมื่อเรายอมรับและเมตตาสงสารตัวตนของตนเองได้ เมื่อเราให้อภัยและทิ้งความขมขื่นได้ เมื่อเราเมตตาต่อชีวิตและไม่ถือโทษโกรธเคืองได้ เราจะปล่อยพลังงานด้านลบและความทรงจำที่ติดค้างออกไปได้อย่างง่ายดายเราจะพบกับความสุขและความดีงามในชีวิตได้อย่างไม่ยากเย็น เพียงแต่เราต้องผ่านความรู้สึกผ่านความคิดผ่านความกลัวเข้าใจชีวิตใหม่ด้วยจิตสำนึกที่เหนือกว่า จิตสำนึกใหม่ New Consciousness เพราะจิตสำนึกใหม่มีอยู่จริง เป็นจิตสำนึกใหม่ที่ผ่านพ้นเรื่องราวที่เจ็บปวด สำนึกใหม่ที่ทำให้เราแข็งแกร่งเข้มแข็งขึ้น จิตสำนึกใหม่เป็นจิตวิญญาณของความเข้าใจชีวิตที่แยบคาย เป็นมุมมองของชีวิตที่ทำให้เราหลุดพ้นจาก ความทรงจำเดิมๆผมพูดมาตลอดถึงการสร้างตัวตนในแบบในโลกแบบใบเดิมว่าโลกไม่เปลี่ยนสิ่งที่เปลี่ยนคือหัวใจของเราและจิตวิญญาณของเราต่างหาก การเห็นคุณค่าของตัวเองคือการฟังเสียงของตัวเองอย่างตั้งใจยอมรับความรู้สึกของตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง ปฏิบัติตัวอย่างกลมกลืนกับจักรวาลและธรรมชาติ ติดต่อโค้ชส่วนตัว วี วี ไอ พี ไลน์ at Master Coach หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สาม หก หนึ่ง ห้า สาม สี่ หก